อันนี้เม็ดของเม็ดประดงเลือดนะ
นะฮะ
เนี่ยเม็ด เม็ดของมันที่มันแตกอ้าอยู่
ครับ
เนี่ยเม็ดของประดงเลือดนะครับเปลือกของมันมีสรรพคุณแก้ละลายลิ่มเลือดและแก่นของมันก็ละลายลิ่มเลือด
เปลือกนี่หมายถึงส่วนที่เป็นของแข็งหุ้ม
เปลือกเปลือกต้นครับเปลือกต้น
อ๋อเปลือกเปลือกของต้นใช่ไหมครับ
อ่าเปลือกต้นไม่ว่าเปลือกเม็ดหรือเปลือกต้นครับแก้กระสาย
นะฮะเปลือกเปลือกต้นคือ
อ่านี่ครับเปลือกต้นเปลือกลำต้น
นี่นะฮะเปลือกเปลือกของลำต้นอ๋อครับ
เปลือกของลำต้นเนี่ย ละลายลิ่มเลือดนะครับและแก่นมันก็ละลายลิ่มเลือดแก้กระสายไตพิการ
อะไรลิ่มเลือด แก้กระสายไตพิการ
ใช้ต้มหรือฝนนะครับฝนกิน
ใช้ต้ม ครับ
นะครับใช้ต้มหรือฝนกิน
อันนี้ใช้ได้ปีนะฮะ
<laughs> แต่ฝนได้ได้ปีหนึ่ง
ให้ให้ไปปี
<laughs> ครับฝนกินก็ได้นะครับฝนกินก็ได้หรือต้มก็ได้นะครับตอนนี้
ครับผมครับ
คือคือเปลือกของประดงเลือดตัวนี้
ครับ
แก้กระสายไตพิการแล้วก็พวกเป็นโรคไตที่ชะที่กำลังล้างไตหรือฟอกไตก็ตามตัวนี้ได้ดีตัวนี้ใช้ได้ดีมากเลย
ครับ อืมอืม ทำได้ดีครับผม
นะครับและเป็นยา
ครับ
ละลายลิ่มเลือด
ครับครับ
นะครับละลายลิ่มเลือดตอนนี้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ ครับ
แต่เส้นเส้นโลหิตฝอยแตกในสมองตัวนี้เป็นตัวดีที่สุดนะตัวนี้เป็นตัวดีที่สุด
ครับ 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 ครับ
คือละลายลิ่มเลือดในสมองที่เส้นเส้นสมองแตก
ครับ
นะครับเส้นที่เส้นสมองแตกนะ เส้นสมองแตกที่ว่าเป็นเส้นสมองแตกในในสมองแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตอนนี้พอ
ครับ
เอาเส้นเลือดตีบตันว่างั้นเถอะ
ต้มกิน นะ
ครับ
แตกในสมองแล้วว่าเลือดมันเป็นลิ่มอยู่ในสมองเนี่ยตัวนี้จะกินเข้าไปแล้วละลายออก ทดสอบง่ายๆเนี่ยตัวเนี้ย
ไปเอากล้องดีกว่า
อ่าไปต้มกินหรือฝน ครับว่าหมดไวก็ฝน
ครับ
คนโบราณจะฝนใช้ฝน
อ๋อเป็นงานใช้ฝน
อ่า นั่นแหละจะไม่ใช้มากแต่ถ้าต้มถ้าต้มก็เนี่ยมีสักสามเว้นสามเว้นเนี่ยต้มน้ำได้ตั้งเยอะแยะแล้ว
ครับ
นั่นจะน้ำแดงโจ้เลย
อันนี้ใช้ได้ปีฮะ
อันเนี้ยแค่นี้แหละ
อันนี้นะฮะส่วนส่วนนี้
อ่า เนี่ย อันนี้เม็ดเม็ดของมันเนี่ยมีฤทธิ์แรงมากเพราะว่าเป็นยาละลายลิ่มเลือด
สั่งไว้
เพราะว่าเนื้อเนี่ยตากแห้งแล้วบดผงได้แล้วก็ต้มต้มน้ำดื่มก็ได้แต่ใช้ส่วนน้อย
ก็อยู่นี่
เม็ดของมันอักเสบ แก้อักเสบ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาท
แผลแผลสีหนองได้
อันนี้ต้ม
ครับเม็ดของมัน
อ่าต้มได้
อันนี้การของมันใช้ได้ใช้ทั้งหมดเลยส่วนของมันเนี่ย
ครับ ครับ
นึกว่าจะเป็นร้อย
ทั้งทั้งเปลือกลูกก็ใช้ได้
ครับ
นะครับเปลือกลูกก็ใช้ได้ อ่าทั้งก้านทั้งหมดเลยมีสรรพคุณทั้งต้นตัวนี้
ครับคือประดงเลือดนี้นะฮะถ้าหากไม่ได้ หมอมะยมธานันเป็นคนที่บ่งชี้นะฮะ เราก็คงจะไม่สามารถจะทราบได้เพราะตอนนี้มี อะไรนะสับสนเกี่ยวกับเรื่องชนิดใช่ไหมฮะว่าบางอย่างเป็นประดงไฟ
ครับ อ่าประดงไฟ
อ่าประดงไฟต่างประดงเลือดยังไงครับ
เอ่อประดงไฟประดงไฟนั้นลูก จะเป็นสีเหลืองเวลาสุกแล้วสีเหลืองจะมีขนติดแล้วก็ใบจะใบจะเล็กกว่า
อืม อืมอืม
ใบจะเล็กกว่าประดงเลือด
อืมอืม
ประดงประดงไฟ เวลาเม็ดของมันมีพิษ
อืม
เวลาทางเม็ดในจะเป็นสีดำเลื่อมๆเวลาเวลาเอาไปบดข้าวกับข้าวกับคนโบราณจะเอาเม็ดของมันไปเบือปลา
อืม อืม
โคกโคกตามไปเบือปลาแล้วก็ข้าวก็สุกไปเบือไก่ปลา
อืม อืม อืม
เวลามากินถั่วกินกินงากินถั่วกินถั่วเวลาหว่านถั่วไก่ก็ไม่กินนี้
อืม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 
เขาก็จะเอาเม็ด เม็ดประดงไฟเนี่ยไปไปโขกโขกตำเอามาข้าวข้าวข้าว
อืม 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 อืม
ไว้ให้ข้าวถั่วข้าวข้าวให้ไก่ป่ากินไก่ป่าก็จะตาย
อืม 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 ครับผม
อันนี้อันนี้ไม่มีอันนี้นี่ไม่ไม่ไม่ตาย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ไม่มีพิษ
ครับ
อ่า
ครับรายงานข่าวจากสวชตตกพนะครับผมขอบคุณมากครับ